เพื่อนๆครับหลายคนทำผิดวิธีนะครับ การเก็บใบกะเพราเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะเด็ดยอด เด็ดยอด เด็ดยอดมันไม่ถูกนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราเด็ดยอดแบบนี้หนึ่งนะครับ พวกกิ่งเนี่ยมันจะแก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้นนะครับ แล้วจะทำให้ใบกะเพรานะครับ ใบเล็กลงไม่กินอย่างน้อยๆเราก็ต้องเด็ดพวกนี้ทิ้งนะครับ คุณอย่าไปตัดแบบนี้เลยนะครับ ให้คุณตัด ให้มันเป็นจริงเป็นจังนะครับให้กับเพื่อนบ้านให้กับญาติๆได้เลยนะครับ เพราะว่าของเรานะครับ ปลูกเป็นมันจะมีกินตลอดนะครับ อันนี้ต้นเดียวนะกะเพราแดงด้วยพี่น้องเนี่ยกะเพราแดงแบบนี้นะครับนำไปผัดกลิ่นหอมนะครับทำกับข้าวอร่อยมากเลยไปในตัวนะครับ เพราะว่าใบกะเพราเนี่ยถ้าเราปล่อยดอกไว้นะครับ กลิ่นของใบกะเพราจะลดน้อยลงนะครับ นี่พี่น้อง กำบักเอฟเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ไปเด็ดนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ ไอ้ตรงกิ่งที่มันแบบทับซ้อนกันนะครับ เราสามารถ ตัดแต่งในขั้นตอนนี้ได้เลย ให้มันโปร่งสักหน่อย ให้มันโล่งนะครับ ให้มันโปร่ง ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ย คุณห้ามตัดใบออกหมด หลายคนไปตัดออกหมดคิดว่ามันจะแตกออกใหม่นะครับ เหลือใบน้อยเกินไปเนี่ยเผลอๆนะครับ ระบบรากเน่านะครับ ตายแอดแลดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อันนี้นะครับกินไม่ทันนะครับพี่น้องดกสวยงามมากครับ เป็นกิ่งที่เรียกว่าต้นเดียวนะครับ มีทั้งมะเขือเทศนะครับ มีทั้งมะเขือขาวมะเขือเขียวนี่ครับมะเขือเทศครับ สวยๆเลยครับออร์แกนิกก็สวยได้อย่าคิดมากปลูกไปโลด